สบายดีทุกคนมาชมบรรยากาศยามแลง เออได้แม่ไปเมื่อกี้เอิ้นแม่แล้วเมื่อกี้แห้งอยากมาคุ้มอยากมาเบิ่งเพชรอยากมาตั้งแต่พวกเว้นเว้นนี่พออีล่าหายังลูกเออเบิ่งเบิ่งเบิ่งช่วงยังนะเบิ่งยันงูอย่าเข้าไปใกล้แล้วมันเป็นยังเว้ยงัวเห็ดหัก <laughs> เอออีหล่าท่วงก้องมาเขียบนี่หายแหละงัวเห็ดหักแหละมาสุดก่อนคอยยังถ่ายพี่น้องเบิ่งอยู่มาเขียบกำลังเป็นหมากน้อย เออพี่กี้ท่วงก็มาเขียบอยู่ไหนมิวกี้วะงูน่างูเอาไปเห็ดหักพี่น้องเห็ดได้เงามันมาเขียบเป็นหมากลุงตุงอยู่ว่าสิล้อมันตีตาระบ่มกินมาเขียบนั่งว่าหักบ่เลยจะพ่อมิวกี้จากถาม
มาได้ขี้ไก่ลาย
ขี้ไก่ลายลูกบ่ขึ้นก็ยะในโต๊ะหัวกันไดหัน
เลี้ยงไก่ได้อีก
เทียงบนไก่อยู่อยู่เทิงก็มีแต่ขี้ไก่
มันได้ขี้ไก่นี่เต็มหมด
คนบ่ได้อยู่ คนบ่ได้อยู่กลายเป็นของไก่
ขี้ไก่
นี่แหละจังสาเหตุบ่ได้ลื้อไว้บนให้ไก่มันอยู่ใส่เอาลูกเกิบหายืนเบิ่งอยู่หลุมเฮ้กกกระทันก็ใหญ่ไว้ขนาดไก่เนาะใกล้จะลงใกล้จะเกี่ยวข้าวอยู่นะแม่มันก็คายออกไปน้ำแล้วให้มันบางๆเพราะว่าคังมันไว้ยามเกี่ยวข้าวแล้วก็มันจ่อย
จอย
คังเสริมสามเกี่ยวข้าวแถวใกล้ๆออกเบิดแล้วก็จังปล่อยให้มันเก็บกินเม็ดข้าวถ้าลังเก็บกินเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวแล้วเฮิงเติบกะปล่อยมันไปหากินเม็ดข้าวหล่นกะมันสิอ้วนอีกยามนะ
ไก่ไก่ตอดปะ
คือก่อนเพิ่นจะคังเพิ่นก็สิคายออกไปนำตัวใดมันใหญ่เพราะว่าคังมันหลายมันก็จ่อยพี่น้องให้อาหารก็หลายเป็นพิเศษมันก็ยังจ่อยอยู่เนาะมันบ่ได้กินอิหยังตื่มหั้นนะ
แล้วก็อีกอย่างนะ
ยามคังก็สิเกลือแบบข้าวลายเป็นพิเศษคาบเที่ยงก็สิเกลือสับบ่ได้มันเฮ็ดข้าวหักเบิดแล้วก็เกี่ยวยากทบหักครึ่งหักกลางมาเบิ่งหน่อยแม่นางอย่าลงน้ำเด้อน้ำเป็ดน้ำไก่ได้ใส่เอาแม่เกิบหั่นไปลิ้นก็ใส่เอาเกิบก่อนใส่เอาลูกใส่เอาวางเหยียบเล็กกระปูหั่นวางเหยียบเล็กตะปูเอาห้ำบดบ่ได้เอาห้ำอะไรฮะให้มัน
บ่แล้วมาห่อนแห้ง
เออ
เอาไปเหล่าน้ำแม่
เด้ไปใหญ่ไปพูดเลยไปใหญ่ไปเกลือไก่ค่ะ ไก่มันเฮิงได้มันกว่ามันจะนะพี่น้อง คือซ้ำซุ่มนี่ใช้เวลาเฮิงแฮง เป็ดทำบ่หลายปีนี้ ไก่หลายอยู่ เอาเหยียบเป็ดใหญ่เหยียบมัน เอาเอาเอาไปได้แม่เป็ดใหญ่ตัวนักเหยียบไก่ตัวนี้ไป ค่อนข้างจะขี้รัก ไก่อยู่นะ บางตัวบ่กล้าเข้ามากินเลยเห็นคนย่าน อ่ะมันก็สิแล่นไปพูดต่อ จะไปห้อยเข่าให้อยู่พูด ก็มาเขียบให้แวบไปกับปลาตาเลยเนาะสีหมอกเนาะ แปลนเลยบ่มีกบมาเขียบมาสุดก่อนกำลังเบิ่งอยู่ว่ามันกำลังเป็นหมากยังพันตีตาซ้ำ <laughs> จะมีสองสอดเลยพี่น้อง สองสอดสามสอดสี่สอดและเผื่อเป็ดน้อยเผื่อเป็ดแม่ลูกอ่อนเผื่อเป็ดใหญ่นู่นนี่นั่น มันกินห้ำทางผู้ย่ามันก็แล่นไปกินข้าวเม็ดอยู่ทางพี่ มิวกี้ก็ซอกซอกเฮ็ดอย่างนั้น นางเฮ็ดหยังอะนะ อย่างงึ่งมันนางอย่างงึ่ง งึ่งกระซอกกระสุ่มมิวกี้ก็ได้ โอ้เขาเรียกโหมัน จาม ผู้อยู่ไหนก็มีอีกได้หลายช็อตนะ คำคนบ่เคยเกลือก็สิเกลือบ่ค่อยเป็น ก็อีหยังอยู่ใส่ตัวใด มิวกี้ มิวกี้พวกนี้ ชอบกะลีคนนี่ก็ได้ เป็ดนี่อีกรุ่นใหญ่เติบ เป็ดตัวไหนอีกแม่ลูกอ่อนอีหลาเขาก็สุ่ม มิวกี้เขาก็สุ่ม เบิ่งเนี่ยให้แม่จับคุ้มให้แม่มาจับแล้วก็ตัวเองก็มุดไปรีก็สุ่ม ให้ที่เขาก็ชอกก็สุ่มหึ กินไก่นี่หน้าแดงแห้งแห้ง หน้ากำลังเริ่มดีขึ้นเพราะว่า อุตส่าห์อดมาแต่เฮิงพอไปกินเมื่อกี้
อีอียาเห็นยัง
อีหล่าเข้ากระซุ่ม
อียาเห็นยัง
อีหล่าเข้ากระซุ่ม
อียาเห็น
เอาเอาไปขุบเอาขี้ไก่เด้อ
ออกได้
ออกได้ออกโลด เข้าได้ก็ต้องออกได้ กระซุ่มฮักได้ ขี้ไก่เด้อในพื้นค่ะอย่าไปคมเอานะบ่อนเกลือไก่มันมีขี้ไก่ เอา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  เอาเอา กระซุ่มสิฮักหัวมีแต่ขี้ดินเบิดเลยฮะลูก
ได้ได้ให้ให้ได้ข้าว
ไก่มันบ่เข้าแล้ว
กินดีมากค่ะเนี่ย
อ้าวมันเข้าแล้วบ่
ไปเลยเอา
ทุจ้าสวัสดีจ้าป้าลุงไว้ไว้
สวัสดีจ้าจ้าลูก
อืมสวัสดีจ้าป้าลุงหันบ่หันหน้ามาหันหลังใส่ สวัสดี สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าป้าลุงหันบ่หันหน้ามา
ให้ให้ไปตามหัวมิวกี้
ให้แม่จับหัวมิวกี้เบิ่ง เบิ่ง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 มันเป็นไก่บ่นี่มันลี่ในสุ่มนี่ฮะ
ไก่ไก่ไก่ตัวน้อย
ไก่ตัวน้อย
ไก่ไก่ไก่น้อยมิวกี้
เออไก่น้อยมิวกี้บ่
ไก่ไก่น้อยมิวกี้ออกดีค่ะ
เห็นบ่พี่น้องหน้าแดงพี่นะว้ายอย่าไปคมย่าย่ากระสุ่มสิเพ มาออกมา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 อย่าไปคมมันแม่กระสุ่มสิเพฮะ
อืมอย่าอย่าออก
บักซีหมอกมาเล็มกินหำ บักซีหมอก <laughs> เล็มกินหำ ผู้สุ่มตัวนั้นก็ได้ มันยังเหยียบกันอยู่ไกลกันนี่ มันยังมันเป็นยังมัน ไก่โชว์นะนี่ ลุกขึ้นมาได้ ไก่ตัวนี้มันบอกแข็งแหง หมูเหยียบ อ้าวไปเข้าตัวไหนอีกแล้วบัดนี้
ให้ให้ให้เลยจ้า
กระสุ่มมันก็ตากแดดตากฝนก็พ่อยแล้วพี่น้องตากแดดตากฝนไว้ตลอด
ให้ไปจับหัวมิวกี้
หาแม่จะพัวมิวกี้
ให้จับหัวมิวกี้
ออกมาไปสิเข่ากระสอบกระสุ่มหมอเป็นแนวออกมา โอ้ยขี้ดินในตีน เพแล้วกระสุ่มขี้ดินในตีนกระสุ่มถึงหัวบ่ล่ะ อย่ากิ้งไปมันจะเพมาแม่เอามาไว้มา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 มันจะเพพอได้กวบไก่น้อยเป็ดน้อยเอามาไว้ เล่นมันนี่ไปเตะไม่ล้มเจ็บหัวเข่าปะลูก
อียาเจ็บหัวเข่า
เอออีหลาเจ็บหัวเข่าปะลูกปะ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 
จักว่าให้บ่จักแล้ว
ไปนั่งขั้นขี้ดินเนาะ อ่ะโอนเป้ลินบาดีนะ ล้มเจ็บหัวเข่าเตะไม่ โอนเป้ลินลูก
ชาดูไทย
หายัง
ชาดูไหน
หายังนะ
ชาดูไหน
ตัวนี้ก็จุ่มหนึ่งตัวนี้เป็นเป็นไก่แจ้ ไก่ป่า ไก่อันนี้แห้งความขี้รักนี่แห้งอันดับหนึ่งไก่นี่นะ แล้วนอนกลางคืนจับยังไม่ได้ละ ไม่ได้ข่อยมาเลยแตกนี่ไปเบิดเข่ายังเต็มอยู่ ข่อยไปไปดีเพิ่นก็งูมากินอีกแล้วนี่ กกดอกดาวเรืองหลายๆ เป็ดน้อยกระเบาะพากันมาลิ้นน้ำขี้ต้ม <laughs> มืดกึบมืดกล่องมากเลยพี่น้องเอ้ย คอยมาน้ำเอิญพอมิกี้ว่าจะจูงงัวเขาคันอยู่ ตอนนั้นฝนตกบ่หยุดแล้วมันเมื่อยากเนาะ มันตกแบบบ่หยุดนะผู้ที่เปียกฝนนะ อย่างก็ถ้าผู้ใหญ่ก็บ่เป็นหยังแต่มิวกี้ฮะติเนาะ แวะปล่อยเป็ดน้อย ปล่อยเป็ดน้อยกินแล้ว มีหยังคาบไปกิน มาที่หมอกคาบอีหยังอีหล่ะ มันคาบอันเนียน เออมันคาบซออีหล่าว่ามันคาบอันเคียนเพิ่นว่า มักลิ้น มักลิ้นซอสี่
ถ้าถอยอยากกินน้อย
เออเออ
มามามา กาบิน
เป้าบ่ทันได้ขาดคำฝนตกเลยเด้พี่น้อง ตกกะยะว่างให้เมื่อก็จังไคเนาะทางยาก มื้อใดอีกแล้วสิได้มาอีกบัดนี้ทางยากฝนตกคู่มื้อ ขี้ตมลมมื่นลอยๆเอาไปทาเล็บไปบักสีหมอกแล้วลูกนะมันบ่แม่นสีเล็บทามันก็บ่ติดแล้ว กำลังมาวุ่นๆ ทำได้ตกแล้วมันบ่ได้หยุดเด้นี่ข่อยว่า ยามนี่ค่ำๆแล้วมันยังตกค่ะ โอเคทุกคนพอๆคลิปหน้า งัวกำลังมาแซวๆเลย ขอบคุณเบิดสุขุสุคนเด้อจังใดก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้เด้อพี่น้องไปแล้วคลิปนี้ก็ได้สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย